Gaboon Viper หรือ Gaboon Adder Bitis gabonica จัดเป็นงูพิษในกลุ่มที่มีเขี้ยวพิษหน้าที่พับได้ ลักษณะการทำงานของเขี้ยวพิษ เวลางูฉกกัดจะดีดเขี้ยวพิษที่ยาวและเปิดปากกว้าง พุ่งฉกเหยื่ออย่างรวดเร็ว คล้ายๆกับมีดพับ งูชนิดนี้ถูกจัดอยู่ในวง Viperidae จัดเป็นพวก True Viper งูชนิดนี้เป็นงูที่มีลักษณะโดดเด่นในเรื่องของการพรางตัว camouflage ให้เข้ากับกองใบไม้บนพื้นป่าดิบชื้นของแอฟริกาอันเป็นถิ่นกำเนิด งูชนิดนี้มีลักษณะนิสัยที่น่ากลัว วันๆไม่ค่อยทำอะไร นอกจากขดตัวนิ่งในจุดซุ่มดักเหยื่อ ใช้ลวดลายบนตัวเพื่อพรางตาเหยื่อ แต่เมื่อเหยื่อผ่านมาจะฉกกัดได้อย่างรวดเร็วมากๆ โดยใช้เขี้ยวพิษที่ยาวที่สุดในโลก กัดและจับเหยื่อไว้แน่น เพื่อให้น้ำพิษที่รุนแรงออกฤทธิ์ฆ่าเหยื่อก่อนที่จะกลืนกินเหยื่อเข้าไป เป็นงูที่อันตรายมากเนื่องจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเสื่องๆไร้พิษสง กับลักษณะนิสัยที่ชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยเลื้อย ทำให้เรามักเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นงูที่เชื่องช้าและไม่ดุ ทำให้ผู้เลี้ยงมักจะประมาทและประมาณพิษสงของงูชนิดนี้ต่ำไป การกัดของงูชนิดนี้ด้วยเป็นงูมีขนาดใหญ่ในที่เลี้ยง สามารถยาวได้เกิน สอง เมตร เป็นงูที่มีน้ำหนักมากทำให้ควบคุมได้ยาก มีเขี้ยวพิษยาวที่สุดในโลก ต่อมพิษที่ใหญ่ทำให้ปล่อยน้ำพิษออกมาได้ปริมาณมากต่อครั้งการกัดหนึ่งครั้ง งูพิษขนาดใหญ่และแข็งแรงชนิดนี้มีความยาวเฉลี่ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร พบในแอฟริกาตอนใต้ งูที่มีสีสันสวยงามนี้ พบได้ตั้งแต่เมืองมัทุนซินี ขึ้นไปทางเหนือจนถึงโมซัมบิก ซิมบับเวตะวันออก และพื้นที่อื่นๆทางเหนือขึ้นไปอีก แม้ว่าจะออกหากินในเวลากลางคืนเป็นหลัก แต่ก็ชอบอาบแดดตามชายป่า มันมีนิสัยสงบอย่างน่าประหลาดใจ และอาจส่งเสียงฟ่อยาวๆหลายครั้ง พร้อมกับยกส่วนหน้าของลำตัวขึ้นหากถูกคุกคาม งูชนิดนี้มีพิษร้ายแรง โดยส่วนใหญ่เป็นพิษต่อเซลล์ อาการที่อาจเกิดขึ้นได้แก่ช็อก ปวดอย่างรุนแรง บวม เป็นแผลผุพองและเนื้อตาย เซรั่มแก้พิษแบบหลายชนิดมีประสิทธิภาพ งูเห่ากาบูนกำลังถูกคุกคามจากการทำลายถิ่นที่อยู่ และถูกจัดอยู่ในรายชื่อใกล้สูญพันธุ์ในการประเมินล่าสุด